สวัสดีค่ะ สุปริยามาพันธ์หรือเซลเหมยนะคะ ที่ปรึกษาการขาย ISUZU EASTERN ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเซลเหมยจะมาให้ความรู้เบื้องต้นนะคะ ระหว่างผู้ค้ำและผู้กู้ร่วมว่าแตกต่างกันอย่างไร และหลายคนยังคงไม่เข้าใจกับสองความหมายนี้นะคะ ลูกค้าบางคนก็เอ๊ะมันคืออะไรนะแล้วก็ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง และมีสถานะเป็นอะไรบ้าง และสำหรับผู้กู้ร่วมนะคะ ความหมายก็คือบุคคลหนึ่งที่มากู้ร่วมกับลูกหนี้นะคะ ซึ่งมีสถานะเป็นเหมือนลูกหนี้คนหนึ่งค่ะ ในขั้นตอนที่ทางธนาคารหรือสถาบันการเงินจะพิจารณาหรือไม่พิจารณานะคะ ก็ต้องนำข้อมูลของผู้กู้ร่วมมาตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประวัติการชำระหนี้นะคะ แล้วก็ภาระที่มีอยู่ แล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้นะคะ เมื่อสัญญาถูกอนุมัติแล้วนะคะ ผู้กู้ร่วมและผู้กู้หลักนะคะ ก็จะตกเป็นลูกหนี้ร่วมกันค่ะสำหรับความหมายของผู้ค้ำประกันนะคะ ผู้ค้ำประกันก็คือคนที่มาค้ำประกันให้กับลูกหนี้ โดยสถานะไม่ได้ตกเป็นลูกหนี้ร่วมกันเหมือนกับผู้กู้ร่วมนะคะ แต่ว่าหากเกิดกรณีที่ลูกหนี้เบี้ยวไม่ชำระหนี้คืนนะคะ ก็ทางธนาคารของเราเนี่ยก็จะไปไล่เบี้ยเอาคืนกับผู้ค้ำประกัน เพราะว่าการค้ำประกันก็คือเป็นการทำสัญญาว่าจะชำระหนี้คืนแทนค่ะสำหรับท่านที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ที่ ISUZU EASTERN นะคะ ท่านจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารกับพวกเราชาว ISUZU EASTERN ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เซลเหมยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ